ชาวกัมพูชาไม่พอใจเหตุไทยระงับปฏิญญาสันติภาพขอร้องมาเลเซียช่วยขับไทยออกจาก ASEAN ด้วยเถอะครับคุณผู้ชมครับเรื่องราวนี้มันเกิดขึ้นเนื่องจากนายอันวาอิบราฮิมนะฮะนายกรัฐมนตรีของมาเลเซียในฐานะของประธาน ASEAN นะครับได้แถลงเอาไว้เมื่อวันที่ 11 พฤศจิกายนที่ผ่านมาว่าเขานั้นยังคงมีจุดยืนที่จะอำนวยความสะดวกให้เกิดสันติภาพระหว่างไทยและกัมพูชาในการสอบถามของสมาชิกรัฐสภาของมาเลเซียนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของสันติภาพที่ไทยและกัมพูชานั้นได้มีการเซ็นตกลงและสุดท้ายไทยได้ยกเลิกปฏิญญาสันติภาพนั้นไปแล้วนะครับโดยการระงับเอาไว้ก่อนเพราะกัมพูชานั้นไม่ได้แสดงความเป็นมิตรอย่างจริงใจนะครับแล้วก็ไม่ได้แสดงถึงการสิ้นไร้การเป็นปรปักษ์ต่อไทยในขณะเดียวกันนะครับอันวายังได้ปฏิเสธข้อกล่าวหาเรื่องของการตกลงสันติภาพที่ล้มเหลวเพราะการเกษียณของอดีตนายพลชาวไทยโดยระบุว่านายกรัฐมนตรีของไทยนั้นไม่เคยตั้งคำถามเกี่ยวกับบทบาทของมาเลเซียในการเป็นผู้แทนอำนวยความสะดวกในการเซ็นสัญญาสันติภาพในครั้งนี้อันวานั้นรู้สึกประหลาดใจที่ฝ่ายไทยนั้นไม่ได้รู้สึกดีใจและไม่ได้เฉลิมฉลองกับปฏิญญาสันติภาพนี้แตกต่างกับทางฝั่งของกัมพูชาที่พอเซ็นสัญญาสันติภาพแล้วก็เฉลิมฉลองกันนะฮะสิ่งนี้อันวาแสดงความงุนงงในจิตใจของตัวเองนะครับว่าทั้งที่มีการเซ็นปฏิญญาสันติภาพที่มาเลเซียไปแล้วแต่ไม่เกิดความคืบหน้าใดๆกับประเด็นชายแดนพิพาทไทยและกัมพูชาในเมื่อแนวทางในการไกล่เกลี่ยระหว่างทั้งสองประเทศนั้นยังไม่จบลงมาเลเซียยังคงจะเดินหน้าทำสิ่งนี้ต่อไปและเขาให้ข้อสังเกตว่าเป็นเรื่องที่น่าประทับใจที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นั้นได้เดินทางมาที่มาเลเซียแต่เขาก็ยังไม่มีปฏิกิริยาใดๆหลังจากที่ไทยนั้นเป็นฝ่ายระงับปฏิญญาสันติภาพนี้ทรัมป์ได้อยู่ในการเซ็นสัญญาสันติภาพที่มาเลเซียเมื่อวันที่ 26 ตุลาคมที่ผ่านมาแต่ไม่นานหลังจากนั้นฝ่ายความมั่นคงของไทยก็ได้อนุมัติในการระงับปฏิญญาสันติภาพซึ่งหากระงับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งปฏิญญาสันติภาพนี้ก็จะถูกหยุดใช้โดยอัตโนมัติโดยเรียกร้องให้กัมพูชานั้นพยายามแสดงความรับผิดชอบต่อเหตุการณ์ในครั้งนี้อย่างเต็มที่เพราะไทยกล่าวหาว่ากัมพูชานั้นเป็นผู้นำเอาทุ่นระเบิดมาวางไว้ในดินแดนของไทยแต่กัมพูชาก็ยังไม่มีการตอบสนองเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างจริงจังมีเพียงแต่โฆษกกระทรวงกลาโหมของกัมพูชาได้ออกมาชี้แจงว่าระเบิดนั้นเป็นระเบิดเก่าแต่หลักฐานที่ทางฝ่ายไทยพบยังคงขัดแย้งกับคำพูดของกัมพูชาเจมาลีคนดีคนเดิมนะครับก็ได้ออกมาแถลงการไปเมื่อวานนี้นะฮะว่าตัวเธอนั้นขอยืนยันว่าทุ่นระเบิดที่ทางฝ่ายไทยเหยียบนั้นคือทุ่นระเบิดเก่าและพวกเขานั้นไม่เคยมีการวางระเบิดที่ชายแดนนะฮะเพราะว่าเขายอมรับไม่ได้นะฮะถ้ายอมรับนี่ออตตาวาก็จะระงับเงินช่วยเหลือนั่นเองนะครับหลังจากที่จ่ายเงินก็ล่าสุดไปกว่า 500 ล้านนะฮะโดยเมื่อวันที่ 10 พฤศจิกายนที่ผ่านมาครับกระทรวงกลาโหมและกระทรวงการต่างประเทศของกัมพูชาก็ได้ออกมาแสดงความเสียใจและปฏิเสธข้อกล่าวหาของทางฝั่งไทยว่าเป็นการวางทุ่นระเบิดใหม่ที่แนวชายแดนโดยบอกว่ากัมพูชานั้นยังคงมุ่งมั่นแก้ปัญหานี้อย่างใกล้ชิดโดยฝั่งไทยเองควรจะร่วมมือกับกัมพูชาเพื่อสร้างเสริมสันติภาพและเสถียรภาพระหว่างทั้งสองประเทศโดยเฉพาะอย่างยิ่งเกี่ยวกับความมั่นคงและความปลอดภัยของพลเรือนภายใต้ปฏิญญาสันติภาพที่กัมพูชาและไทยได้ทำร่วมกันที่มาเลเซียนะฮะหลังจากที่ข่าวนี้ได้ถูกเผยแพร่ออกไปครับชาวกัมพูชาก็รู้สึกหัวเสียนะฮะเหมือนมาเลเซียนั้นจะอ้อนฝั่งไทยมากเกินไปซึ่งจริงๆแล้วการกระทำของอันวาอิบราฮิมนั้นเป็นผลบวกกับกัมพูชาด้วยซ้ำเพราะเขายังคงต้องการให้ปฏิญญาสันติภาพนี้ยังคงเริ่มต่อไปมาเลเซียรู้ดีครับว่ากัมพูชานั้นไม่สามารถต่อต้านกองทัพของทางฝั่งไทยได้ในครั้งที่ผ่านมานั้นไทยยังไม่ได้รบเต็มกำลังนะครับถ้าหากไทยปฏิบัติการอย่างเต็มกำลังเต็มความสามารถจริงๆกัมพูชาก็ยากที่จะยื้อและรั้งการโจมตีของทางฝั่งไทยได้อย่างแน่นอนชาวกัมพูชาบางส่วนนะครับออกมาแสดงความคิดเห็นอยากให้มาเลเซียที่เป็นประธาน ASEAN นั้นขับไทยออกจาก ASEAN เสียเพราะเขามองว่าไทยนั้นคือภัยความมั่นคงไม่ใช่แค่เพียงของกัมพูชาแต่เป็นภัยของเพื่อนบ้านโดยรอบทั้งหมดนะฮะซึ่งอันนี้ต้องบอกเลยว่าประเทศอื่นๆเขาไม่ได้รู้สึกเหมือนกัมพูชานะครับมีแต่กัมพูชานั่นแหละที่คอยไปหาเรื่องเพื่อนบ้านไม่ว่าจะเป็นเวียดนาม Laos หรือไทยเสร็จประเด็นประเทศหนึ่งก็มุ่งไปหาอีกประเทศหนึ่งเพื่อสร้างความภาคภูมิใจให้กับคนในชาติของตัวเองแล้วก็คิดอยู่เสมอว่าประเทศของตัวเองนั้นโดนลุกล้ำชายแดนจากเพื่อนบ้านในทุกทิศทางนะครับทีนี้เดี๋ยวเราไปดูความคิดเห็นของชาวกัมพูชากันดีกว่านะครับว่าพวกเขาเนี่ยจะมีความรู้สึกมีความคิดเห็นว่าอย่างไรบ้างนะครับโดยตอนที่ทำคลิปนี้อยู่เนี่ยนะฮะมีชาวกัมพูชาเนี่ยมาคอมเมนต์กว่า700คอมเมนต์มีการแชร์กันไปกว่า 4.7 พันครั้งและมีการรับชมวิดีโอนี้ไปแล้วกว่า1,100,000 ครั้งเลยทีเดียวนะครับโดยคอมเมนต์แรกนะครับเขาบอกว่าฉันเชื่อว่าคนไทยน่ะจะต้องอยู่เบื้องหลังการพูดของอาวาแน่เพราะมันเห็นได้ชัดเลยว่าอาวาพูดเข้าข้างฝั่งไทยคอมเมนต์ต่อไปนะฮะก็บอกว่านี่แหละคือเหตุผลที่เราควรขับพวกเสียมออกจาก ASEAN คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าประวัติศาสตร์แบบเดิมๆของพวกเสียมน่ะเหรอพวกมันคือโจรที่หิวกระหายแผ่นดินของเขมรของเรา ความคิดเห็นต่อไปนะฮะบอกว่าพวก ASEAN มันชอบทำตัวแบบนี้มาตลอดสนธิสัญญาเซ็นไม่กี่วันพวกมันก็อยากยกเลิกซะแล้วไม่ถึงครึ่งเดือนพวกมันยุติสนธิสัญญากับเราคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าพวกเสียมนี่มันโคตรเจ้าเล่ห์จริงๆเลยว่าคอมเมนต์ต่อไปนะบอกว่าพวกเสียมเป็นพวกหน้าซื่อใจคดทั่วโลกเขารู้ดี คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าประเทศไทยมันคือประเทศโจรโจรที่ต้องการแผ่นดินเขมรของเรา ความคิดเห็นต่อไปเป็นชาวไทยของเรานะฮะไปคอมเมนต์เอาไว้ด้วยบอกว่าลอบทำร้ายทหารไทยแบบนี้ยังต้องการสันติภาพอีกเหรอแบบนี้มันต้องเจอสงครามอีกรอบจะได้รู้กันไปเลยว่าใครจะล่มสลายหลังจากนั้นก็มีชาวกัมพูชาเข้ามาตอบกลับนะฮะโดยบอกว่าแม่เดี๋ยวเจอสงครามลุม2 ต่อ 1แล้วไทยจะรู้เรื่องหลังจากนั้นชาวไทยคนเมื่อสักครู่ก็ตอบกลับนะฮะโดยบอกว่าเดี๋ยวนะใครจะมาช่วยมึงคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าการประชุมกับสยามไม่เกิดประโยชน์อะไรหรอกคุยกับสยามก็เหมือนคุยกับควายพวกมันน่ะไม่สามารถพูดคุยต่อรองอะไรได้ทั้งนั้นแหละเพราะมันเหมือนการคุยกับสัตว์พูดวันนี้อย่างหนึ่งพูดพรุ่งนี้อีกอย่างหนึ่งพวกมันไม่เคยใส่ใจหรอกคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าขอบคุณมาเลเซียและท่านอันวานะที่เข้าใจกัมพูชาของเรา คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าประเทศไทยใช้เล่ห์เหลี่ยมมาตลอดหาเรื่องที่จะปะทะกับเราเพราะต้องการปราสาทตากระเบยซึ่งมันเป็นของเขมรที่ได้รับตกทอดมาจากบรรพบุรุษเราไม่ต้องเจรจาต่อรองอะไรกับพวกมันทั้งนั้นเราไม่กลัวนานาชาติรู้ดีพวกคนไทยน่ะมันเล่ห์เหลี่ยมเยอะและต้องการล่อลวงนานาชาติให้หลงเชื่อในสิ่งที่พวกมันต้องการพวกมันหาเรื่องต่อรองเราโดยการอ้างนานาชาติแต่พวกเราจะไม่ยอมเสียแผ่นดินคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าสิ่งเดียวที่คนไทยต้องการก็คือทำให้ตัวเองดูดีคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าพวกเขาทำเพราะต้องการปราสาทตากระเบยกับปราสาทขันนาคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่า ฮ่าฮ่าฮ่าพวกเสียมทำตัวแบบนี้เจอมาเลกับอเมริกันนะ คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าสงสัยจริงๆว่าทำไมคนไทยถึงต้องไปเจรจากับจีนเขาต้องการจะบินไปหาจีนเพื่อใช้สไตล์เดิมๆกับเราเหรอหลังจากนั้นก็มีอีกคนนึงเข้ามาตอบกลับนะฮะโดยบอกว่าฉันรู้สึกกลัวจริงๆกลัวพวกเราจะกลับไปเป็นเหมือนปี 1970 นะคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าถ้าประเทศเราเข้มแข็งพอและเขมรของเราไม่แตกแยกเขมรสามัคคีกันเขมรจะเข้มแข็งเข้มแข็งพอที่จะต่อต้านประเทศอย่างไทยได้รัฐบาลของเราเข้มแข็งและไม่เคยกลัวพวกโจรคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่ามาเลเซียควรจะบันทึกเอาไว้นะแล้วก็ส่งเรื่องนี้ไปถึงอเมริกาด้วยเพื่อบีบบังคับให้ไทยทำตามข้อตกลงคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าการเสริมสร้างทางทหารให้แข็งแกร่งเท่านั้นเราถึงจะมีประสิทธิภาพเพียงพอในการต่อต้านไทยได้เราจะไม่ยอมให้ใครมาดูถูกเขมรอีกแล้วคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าฉันอยากให้พวกเราทุกคนคิดให้ดีนะพวกโจรนะมันต้องการให้เราล่มสลายแบบนี้ใส่โจรโจรคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่ากัมพูชาและประเทศไทยควรเคารพข้อตกลงหยุดยิงนะไม่ใช่ทำตัวแย่ๆแบบนี้พวกโจรเสียมเนี่ยมันต้องการแผ่นดินของเขมรของเราไม่จบไม่สิ้นจริงๆเราควรพิจารณาเรื่องนี้และยื่นเรื่องไปถึงมาเลเซียให้มาเลเซียยื่นเรื่องต่อไปที่อเมริกา หากเราทำตามแผนงานแล้วก็ประเทศของเราจะอยู่ในความสงบแน่นอนแต่เพราะไทยน่ะมันมีแผนการที่จะยึดดินแดนของเขมรของเราทหารฮีโร่ของเราทั้ง18คนพวกมันก็ไม่ยอมปล่อยตัวอ้างโน่นอ้างนี่เลื่อนวันออกไปอีกจนเสียมน่ะมันวางเรื่องเพื่อที่จะเหยียบย่ำคนเขมรของเรานั่นแหละไม่ต้องคิดมากหรอกพวกเสียมน่ะมันจะต้องเจอกับอัลวาและอเมริกาแน่เรื่องนี้เนี่ยนานาชาติต่างเห็นเป็นเอกฉันท์ว่าไทยไม่เคารพข้อตกลงหยุดยิงหลังจากนั้นก็มีอีกคนหนึ่งเข้ามาตอบกลับนะฮะโดยบอกว่าประเทศไทยกำลังจะเดินทางไปที่จีนวันที่ 13-17 พฤศจิกายนนี้พวกเขาต้องไปต่อรองกับจีนเพื่อไม่ให้มาช่วยเราแน่คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าขอบคุณมาเลกับอเมริกันนะที่เข้าใจกัมพูชาของเราคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าเคล็ดลับของพวกมันมีไว้เพื่ออย่างเดียวคือยึดแผ่นดินเขมรของเราคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าประเทศไทยนี่เล่ห์เหลี่ยมเยอะจริงๆเนาะขนาดมีอเมริกามีจีนมีมาเลมียุโรปมากดดันแล้วพวกมันก็ยังทำลายสัญญาสันติภาพได้ประเทศที่น่ารังเกียจแบบนี้เนี่ยไม่ควรจะอยู่ใน ASEAN อีกหลังจากนั้นก็มีชาวไทยของเราเข้าไปตอบกลับนะฮะโดยบอกว่าโอ้ยด่าตัวเองเหรอเนี่ยอีกคนนึงนะชาวไทยของเราไปตอบกลับเช่นกันนะครับโดยบอกว่าประเทศไทยน่ะรู้สึกรังเกียจเขมรมากพวกเขมรก็ยังลักลอบเข้ามาทำงานในไทยเกือบทุกวันไม่อยากจะเชื่อเลยคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าประเทศไทยคือประเทศที่มีทัศนคติแย่ๆและมีเล่ห์เหลี่ยมแย่ๆอยู่เสมอพวกมันน่ะไม่สนใจกฎหมายระหว่างประเทศเลยหลังจากนั้นก็มีอีกคนนึงมาตอบกลับนะฮะโดยบอกว่าปล่อยให้พวกมันโชว์ความเป็นโจรของพวกมันต่อไปเถอะโชว์ความเป็นโจรเยอะๆทั่วโลกจะได้รู้คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่ามีใครรู้บ้างครับว่าทหารเขมรของเราน่ะเคยเหยียบกับระเบิดของไทยบ้างไหมเราควรถ่ายภาพเอาไว้นะทหารของเราน่ะหลายคนมีชีวิตอยู่ที่ชายแดนเชื่อเถอะถ้าเหยียบกับระเบิดของไทยน่ะมันจะต้องมีข่าวออกมาหลังจากนั้นก็มีชาวไทยของเราเข้าไปตอบกลับเป็นภาษาอังกฤษนะฮะโดยบอกว่าฉันได้อ่านข้อความของคุณแล้วฉันว่าคุณน่าจะมีความสับสนอะไรบางอย่างทหารของกัมพูชาอยู่ดีที่ชายแดนไม่เคยเหยียบกับระเบิดของไทยเพราะไทยไม่เคยวางชาวไทยของเราอีกคนไปตอบกลับนะฮะโดยบอกว่าไม่ต้องเป็นห่วงทหารทั้ง18คนนะเขาอยู่ดีและที่ทหารเขมรไม่เคยเหยียบกับระเบิดของไทยเลยก็เพราะว่าไทยไม่เคยวางกับระเบิดคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าเสียมรู้ว่าพื้นที่มันเป็นของเราแต่เขาก็ยังส่งกองกำลังเข้ามาเสียมใช้กองทัพอ้างว่าเป็นแผ่นดินของตัวเองเพราะต้องการอยากให้เกิดสงครามความคิดเห็นต่อไปนะครับเขาบอกว่าได้โปรดเถอะฉันแชร์ข่าวนี้อยู่ตลอดและหวังว่าเสียมจะยอมลดมือลงบ้างคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่า ไอ้ที่ผ่านมานี่มันก็สนุกแป๊บเดียวเองจริงๆเนาะคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าฉันรู้สึกเสียใจที่คนเขมรส่วนใหญ่ยังคงนอนหลับอยู่ในขณะที่โจรเสียมกำลังขโมยแผ่นดินของเขมรของเราคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าผู้นำคนไหนคนไหนของไทยเปลี่ยนผู้นำใหม่กี่คนก็นิสัยเหมือนเดิมคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าชาติไทยควรเคารพกฎหมายระหว่างประเทศนะนึกถึงปราสาทพระวิหารสิเราไปขึ้นศาลโลกร่วมกันแล้วก็หาข้อตกลงได้อย่างสันติแต่รัฐบาลไทยก็ประกาศมาตลอดว่าปราสาทพระวิหารเป็นของตัวเองทั้งที่ศาลโลกตัดสินแล้วคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าประเทศไทยมักสร้างปัญหาอยู่เสมอการเสริมสร้างกำลังในการสงครามนั้นยอมรับว่าไทยเหนือกว่าเราแต่ไทยควรจะยุติเรื่องนี้เราไม่ต้องการสงครามคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าไม่ว่าคุณจะต้องการหรือไม่ไทยก็เดินทางผิดมาตลอดคนไทยไม่ต้องการให้กัมพูชาพบกับความสงบสุขเขาไม่ต้องการให้กัมพูชาของเราได้รับสันติภาพคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าเขาอยากสู้กับเขมรของเราอย่างนั้นเหรอเขมรของเราแม้ไม่หรูหราแต่พวกเราจะสู้อย่างเต็มที่คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าบางทีตอนนี้ประเทศไทยมันอาจจะกำลังพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์อยู่ก็ได้พวกมันน่ะไม่ต้องการให้เราเป็นภัยคุกคามมันบอกแบบนั้นคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าแม้ว่าเราจะเจรจากับประเทศไทยเท่าไรแต่บ้านของประชาชนที่อยู่ที่ชายแดนก็โดนพังไปหมดแล้วพวกมันยึดคืนแผ่นดินของเราถ้ารบกันแล้วเราชนะพวกมันจะคืนแผ่นดินให้เราไหมความคิดเห็นต่อไปเป็นคนไทยของเรานะฮะไปคอมเมนต์เอาไว้ด้วยบอกว่า <coughs> เขมรรอบนี้อยากกินไข่กี่ฟองบอกมาได้เลยคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าประเทศไทยแสดงเจตนารมณ์อย่างชัดเจนว่าไม่ต้องการสันติภาพเพราะเขามีเจตนาชั่วร้ายและต้องการสงครามต้องการยัดเยียดสงครามให้กับเขมรของเราคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าจากนี้ไปประเทศของเราจะต้องเข้มแข็งขึ้นเราต้องสามัคคีกันเพื่อต่อต้านไทยนะคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่า25 ปีที่แล้วกองทัพเสียมบุกมาเหยียบย่ำเขมรของเราและเขาก็ทำซ้ำแล้วซ้ำเล่าทั้งที่เขมรของเราเป็นคนรักความสงบพวกเสียมต้องการทำตัวให้เลวร้ายเหมือนโจรรัสเซียพวกเขาน่ะเป็นประเทศที่ร่ำรวยกว่าเราแต่เป็นพวกขาดศีลธรรมคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าได้โปรดเถอะกัมพูชาต้องการหยุดสิ่งนี้เสียมอย่าเริ่มอีกครั้งเลยนะระเบิดที่อยู่ที่ชายแดนน่ะมันไม่ใช่ระเบิดใหม่นะรัฐบาลของเราก็บอกแล้วว่าเป็นระเบิดเก่ากัมพูชาไม่เกี่ยวคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่ากัมพูชารักประเทศไทยนะประเทศไทยต้องเข้าใจนะประชาชนทั้งสองฝ่ายนะไม่ได้เกลียดชังกันเข้ากระดูกดำแต่ขอร้องละอย่าโจมตีเราอีกเลยนะคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่านายกมาเลอ้างเรื่องข้อสัญญาสันติภาพแต่ประเทศไทยทำตัวเหมือนเรื่องตลกเขาต้องการยกเลิกสิ่งนี้เพียงฝ่ายเดียวโดยที่ไม่เคยถามกัมพูชาของเราเลยและแบบนี้เราจะเซ็นร่วมกันทำไม คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าเล่ห์เหลี่ยมเล่ห์เหลี่ยมตลอดและพวกคนไทยน่ะมันคือสายพันธุ์โจรที่โคตรจะทุจริตคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าประเทศไทยดูถูกเขมรของเราโดยการยกเลิกสัญญาเพียงฝ่ายเดียวและเราจะไปเซ็นร่วมกับเขาทำไม ASEAN ควรขับไทยออกจาก ASEAN คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าประเทศเสียมคุยกันมาตั้งนานแต่ไม่มีประโยชน์อะไรเลยสุดท้ายก็ยกเลิกสัญญาฝ่ายเดียวคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าเราจะต้องติดต่อไปหาสหรัฐอเมริกาเชื่อว่าไทยจะบุกเราในเร็ววันนี้แน่และอเมริกาจะต้องช่วยเราคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าทุกประเทศใน ASEAN เขาเอื่อมระอาไทยกันหมดแล้วแต่ไทยน่ะมันไม่รู้ตัวว่า ASEAN กำลังจะขับมันออกจาก ASEAN พวกโจรทุจริตเอ้ยคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าไม่ใช่โจรก็คงไม่ใช่ไทยพวกไทยนะมันบุกปล้นทุกที่เลยนะไม่ว่าจะเป็นลาวพม่ามาเลในประวัติศาสตร์มันเขียนไว้ชัดเจนพวกคนไทยนะเป็นขี้ขโมยและประเทศส่วนใหญ่ก็รู้ดีและไม่มีใครรักประเทศไทยหรอกคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าฝ่ายตรงข้ามคือประเทศไทยเขาอ้างว่าตัวเองยิ่งใหญ่เหมือนพ่อของเราเขาก็เลยพยายามคุกคามเราอยู่เสมอภัยความมั่นคงของประเทศของเราก็มีแค่ไทยหลังจากนั้นก็มีอีกคนนึงเข้ามาตอบกลับนะฮะโดยบอกว่าพวกโจรเสียมันก็แย่จริงนั่นแหละแต่เราไม่ได้มีแค่ไทยหรอกนะที่เป็นภัยคุกคามเรายังมีเวียดนามกับ Laos อีกด้วยคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าพี่เจ้าป่าเจ้าเขาช่วยปกปักรักษาชาวกัมพูชาด้วยเถอะคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าไม่ต้องห่วงอีกไม่นานเขมรของเราจะมี F16 แล้วก็จะมี J10 ประเทศไทยจะไม่สามารถดูถูกเราได้อีกแล้วเราจะเก็บเงินซื้อปี 2030 เราจะมีกำลังต่อต้านไทยแน่ แม่รออีก5ปี6ปีเลยนะฮะคอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่าอยากให้ประเทศไทยเจอกับพม่าจัง <laughs> ฮ่าฮ่าพม่าจะบุกไทยอีกแน่คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่านี่คือเหตุผลที่พวกเขาปกป้องแผ่นดินของตัวเองแล้วก็มาลุกล้ำแผ่นดินของเราประเทศไทยน่ะมันเป็นประเทศกระจอกพวกมันน่ะไม่เคารพกฎหมายระหว่างประเทศกฎหมายอะไรก็ไม่รู้เอามาบังคับใช้กับคนของเราคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าบางทีทหารไทยที่เหยียบกับระเบิดน่ะอาจจะเหยียบกับระเบิดของตัวเองก็ได้วางเอาไว้แล้วเหยียบเองก็อายไม่กล้าบอกใครก็เลยโยนความผิดเรื่องระเบิดมาให้เราหลังจากนั้นก็มีชาวไทยเข้าไปตอบกลับนะฮะโดยบอกว่ากูละเบื่อมุกนี้ของมึงจริงๆว่ะไอ้มุกวางเองเหยียบเองเนี่ยยืมขามึงมาเหยียบสักขาได้ไหมคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่ากัมพูชารักสงบนะไทยไม่ควรบุกเหลา คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าเชื่อเถอะมาเลเซียกับสหรัฐอเมริกาจะต้องเข้ามาช่วยเหลือเขมรด้วยความจริงใจ คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่านึกถึงเสียมงานนี้นับรองว่าเสียมโดนวางยาแน่หลายๆคนจ้องจะทำลายเสียมอยู่ คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าเมื่อวานนี้ฉันตั้งใจว่าจะทำสิ่งดีๆให้กับประเทศของเราแต่ก็เจอข่าวว่าทหารเสียมเหยียบกับระเบิดเหยียบกับระเบิดอีกแล้วใส่ร้ายประเทศเพื่อนบ้านอีกแล้วความวัวไม่ทันหายก็เอาความควายเข้ามาแทรกเพื่อนบ้านที่เลี้ยงไม่ซื่อแบบนี้เนี่ยเราจะอยู่กับพวกมันต่อไปได้อย่างไรพวกมันเป็นเหมือนหมาที่คอยกัดแทะกัมพูชาอยู่เสมอครับนั่นก็เป็นคอมเมนต์บางส่วนนะฮะที่แอดนำมาฝากคุณผู้ชมกันนะอย่างที่บอกว่ามีความคิดเห็นของชาวกัมพูชาเยอะมากเลยนะครับแอดเลือกเพียงบางส่วนมาเล่าให้ได้ฟังเท่านั้นเองบางส่วนก็คิดว่าอเมริกากับมาเลเซียจะช่วยตัวเองรบกับไทยนะครับบางส่วนก็อยากให้ขับไทยออกจาก ASEAN นะฮะคือกัมพูชาเนี่ยเขาคิดอะไรได้ประมาณนี้แหละครับมากกว่านี้เขาคิดไม่ออกแล้วอะไรที่มันซับซ้อนกว่านี้คิดไม่ได้นะฮะเพราะถ้าคิดได้นี่ฮุนเซนคงไม่ปกครองกัมพูชามาได้ยาวนานขนาดนี้นะครับคุณผู้ชมละครับมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าอย่างไรบ้างครับสามารถคอมเมนต์เอาไว้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับการแปลความคิดเห็นและเนื้อข่าวภาษาต่างประเทศทั้งหมดทำด้วยโปรแกรมอัตโนมัติครับหากมีข้อความใดที่ผมอ่านผิดไปแปลผิดไปหรือสรุปใจความผิดเพี้ยนไปไม่ตรงกับเจตนารมณ์ของผู้โพสต์ก็ต้องขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับคุณผู้ชมคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ